อาจารย์ตกลงแล้วตอนนี้อาจารย์อยู่ส่วนไหนของโลกใบนี้ครับผมตามเฟซบุ๊กอาจารย์
<chuckles> ต้องคอยเช็คกันบ่อยๆ <laughs>
ผมกลับมาอยู่ใน เอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วครับตอนนี้ผมอยู่ที่กรุงเทพครับพอดี
อ๋อ
อ๋อ
เมื่อวานนี้เราเพิ่งเสร็จกิจกรรมที่กัมพูชาครับที่เสียมเรียบ ASEAN Foundation เองเนี่ยนะครับกับ ASEAN China Cooperation Fund เนี่ย จัดโครงการนะครับชื่อว่า ASEAN Foundation Model ASEAN Meeting นะครับเรา
อืม
อืม
นำเยาวชนนะครับในระดับนักเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยจาก 11 ประเทศก็คือจีนนะครับบวกกับอาเซียน 10 ประเทศเนี่ยมาเรียนรู้เรื่องอาเซียนกันครับแล้วก็วิธีการที่จะเรียนรู้เรื่องอาเซียนเนี่ยเราทำการจำลองการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนครับ
อืม
ให้นิสิตนักศึกษาจาก
อืม
11 ประเทศเนี่ยได้ทำกิจกรรมเสมือนจริงครับว่า กว่าที่จะออกมาเป็นข้อตกลงกว่าที่จะออกมาเป็นโรดแมพกว่าที่จะออกมาเป็นปฏิญญาในอาเซียนเนี่ยมันต้องผ่านกระบวนการอะไรมาบ้างนะครับ
ค่ะ
อืม
ตั้งแต่จำลองการประชุมระดับ Senior Officer นะครับไปถึงระดับรัฐมนตรีแล้วก็การออกแถลงการของผู้นำครับเพื่อให้นิสิตนักศึกษาเหล่านี้เนี่ยกลายเป็นเทรนเนอร์ที่สามารถจะไปจัดกิจกรรมแบบเดียวกันในมหาวิทยาลัยของตนเองได้ในทั้ง 11 ประเทศครับเพื่อที่จะได้เรียนรู้วิถีทางของอาเซียนครับ
อืม
อืมเพราะฉะนั้นเวลาการทำกิจกรรมอะไรออกมาประชุมแล้วมันก็จะได้มีคุณภาพด้วยอาจารย์ครับเรื่องของ
ค่ะ
Shanghai Corporation กับ New Summer Davos หรือว่า The New Champion เนี่ยมันคนละอันกันใช่ไหมครับแล้วมัน
คนละอันกันครับ Shanghai Cooperation Organization เนี่ยเป็นความร่วมมือทางด้านความมั่นคงนะครับซึ่ง
อ๋อ
ณปัจจุบันนี้เนี่ยน่าจะเรียกได้ว่าเป็นความร่วมมือทางด้านความมั่นคงที่ใหญ่ที่สุดของโลกแล้วนะครับแล้วก็พอพูดถึงเรื่องความมั่นคงเนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่าโอ้โหเวลาเราดูเรื่องของการประชุมเวลาเราดูเรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยอย่าดูเหตุการณ์วันต่อวัน
อือฮึ
อืม
ค่ะ
แล้วก็อย่าเพิ่งรีบสรุปถูกต้องไหมครับบทเรียนที่ดีที่สุดผมคิดว่าเราเห็นชัดเจนแหละจากกรณีที่
อืมครับ
สื่อหลายๆสื่อก็พลั้งปากออกไปแล้วใช่ไหมครับว่า
ฮะ
เห็นไหมเสถียรภาพในรัสเซียตอนนี้มันงอนแง่นมาก
อืม
ฮะ
ปูตินกำลังจะล้มแล้วเพราะว่าถูกก่อกบฏโน่นนี่นั่นถูกต้องไหมครับ
อืม
ฮะ
แต่แล้วในที่สุดเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วแหละว่านี่คือยุทธวิธีที่ชาญฉลาดมากของรัสเซียถูกต้องไหมฮะ
ค่ะ
อืม
เพราะว่าปกติที่ผ่านมาเนี่ยรัสเซียเปิดศึกในยูเครนนะครับทางด้านตะวันออกตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็ทางด้านใต้ของยูเครน
อือฮึอืม
ตอนนี้ยึดพื้นที่ที่เป็นเมืองชายฝั่งได้เกือบหมดละถ้ายึดโอเดสซาได้เนี่ยก็ยูเครนจะกลายเป็น landlocked countries
ค่ะ
แต่แน่นอนว่าการยึดเคียฟซึ่งอยู่ทางตอนเหนือตรงกลางของแผ่นดินเนี่ย
อืม
แน่นอนถ้าคุณย้ายทหาร จากตะวันออกจากทางใต้จะย้ายเข้าไปในยูเครนหรือจะผ่านทางรัสเซียกลับมาเพื่อที่จะโจมตีทางเหนือเนี่ย ถามว่าทางพันธมิตรนาโต้จะทราบไหม
อืม
อืม
ทราบแน่นอนแต่ถ้าเกิดทำเป็นว่าทะเลาะกัน ระหว่างผู้นำแวกเนอร์กับปูติน
อืม
แล้วในที่สุดตอนนี้คุณสามารถที่จะเอากองกำลังทหารของแวกเนอร์เป็น
อื
หลายๆนายเนี่ย
ฮะ
ม
เดินผ่านประเทศได้โดยที่
ไปอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนาโต้เองก็โอ้โหสนับสนุนเต็มที่ว่าเอ้ยช่วยเอาทหารไปด้วยเนี่ย
อืม
แล้วในที่สุดพออีก200กิโลเมตรกำลังจะถึงมอสโก
โอ้
เขาเลี้ยวซ้ายแทนแล้วตอนนี้เบลารุส
เลี้ยวซ้ายเลย อ้าวตกลงอันนี้มันเป็นลับลวงพรางเหรอครับอาจารย์
แล้วจากเบลารุสที่มิงเนี่ยลงเคียฟเนี่ยมันง่ายมากเลยถูกต้องไหมฮะ
ฮะ
โอ้มันก็น่าสนใจนะคะอาจารย์เพราะว่าจนแล้วจนรอดเนี่ยก็ยังไม่มีการเปิดเผยว่าเอ๊ะเขาตกลงอะไรกันทำไมมันถึงได้จบไวภายใน24ชั่วโมงแบบนั้น
โอ้ อืม
ใช่ครับแล้วตอนนี้ปูตินก็กลับมาสามารถที่จะ แถลงออกทีวีสาธารณะได้ถูกต้องไหมครับ
อืม
อืม
แล้วภาพที่เราเห็นเนี่ยเราเห็นทั้งสองฝ่ายไม่เห็นมีฝ่ายไหนดูเหมือนจะแพ้เลย
อืม
อืม
ทั้งสองฝ่ายดูสดชื่นรื่นเริงมากทุกคนทั้งสองคนเสียงกล้าวแล้วก็ประชาชนรัสเซียเองก็
อืม
แสดงความชื่นมื่นกับกองทหารที่เดินผ่านตลอดเวลา
อืม
การเดินผ่านจากชายแดนทางด้านใต้ขึ้นไปทางเหนือถึงกรุงมอสโกระยะทางพันกว่ากิโลเมตรไม่มีการสกัดกั้นไม่มีการต่อต้านใดๆเลย
อืมหลายจังเลยอ่ะโอ้โห
เพราะฉะนั้น ถ้าคุณจะเคลื่อนทัพโดยที่ทำให้ศัตรู ไม่ต้องกังวลว่า
ฮะ
คุณเคลื่อนทัพเนี่ยวิธีการก็คือทำเหมือนคุณจะเคลื่อนทัพไปฆ่านายตัวเองอ่ะ
โอ้
อืม
ต้องเล่าคำว่าไอ้ยา
แล้วตอนนี้ก็ไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งของ
เพราะนั้นตอนนี้ก็ไปอยู่ฝั่งเบลารุสเรียบร้อย
เรียบร้อยก็ล้อมไปแล้วเรียบร้อย
ค่ะ
อ๋อ
แล้วถูกต้องไหมครับแล้วเราก็เห็นคนอย่างลูคาเชนโกคนอย่างอะไรก็ได้บทบาทถูกต้องไหมครับ
อืม อืม
อืม
ลักษณะแบบนี้คือ ไม่ใช่แค่ win-win แต่กลายเป็น win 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 ถูกต้องไหม
อืม
อืม
ชนะหมด
สาม
ใช่ไหมครับ
เลยสาม
ฝ่าย
ในขณะที่ปูตินเองก็ยังได้ภาพกระชับอำนาจต่อไปถูก
ฝ่าย
อืมอืม
ต้องไหมครับสามารถจะคุมสถานการณ์ได้โดยเฉพาะคุมคนรัสเซียได้ทั้งหมด
อืม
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 ลูคาเชนโกของเบลารุสเองก็ได้ภาพเป็นคนที่สามารถที่จะเข้ามาเป็น
เบลารุส
กาวใจนะครับแล้วก็มีบทบาทเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
ตัวของพีโคซินเองก็แน่นอนตอนนี้ก็ได้เข้าไปอยู่ใน เบลารุสแล้วก็พร้อมที่จะบุกเข้ามาในเคียฟกลาโหมของ รัสเซียเองก็เตรียมรับ นักรบของ แวกเนอร์ให้กลายเป็นทหารประจำการ
วางเนอร์
อืม
อืมหลายคนก็เป็นนักโทษนะคะอาจารย์อืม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 
เหมือนว่าคุณผ่านงานมาแล้วเรียบร้อย <laughs> โอ้
อืม
เพราะ
ก็
เป็น
นั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เราก็จะเห็นสื่อหลายๆสำนักก็ หน้าแตก
โดดอืม
อืม ใช่ค่ะ
แสดงว่าการความขัดแย้งของรัฐมนตรีกลาโหมของรัสเซียกับ
การ
ฟูชินโกใช่ไหม
พริ
พริ
โกชิน
พริโกชินนะฮะ
ที่โคชินครับ
เนี่ยสองคนเนี้ย เขาแสดงละครให้เราเห็นใช่ไหมครับ
คือในความเป็นจริงคนที่เป็นสหายร่วมรบกันมา400กว่าวันเนี่ยครับ
ฮะ
ยากครับที่จะแตกกัน
อื
อืม อ๋อแต่
ม
และในที่สุดแล้ว
ว่าเขาปูมาพอสักพักหนึ่งเลยว่า
คน ที่เข้ามาคุมจริงๆเนี่ย คือนายพลกราซิมอฟ
อืม
ซึ่งนายพลกราซิมอฟเนี่ยคือคนเขียนตำราเรื่อง
อืม
hybrid warfare ของรัสเซีย
โอ
อ๋อ้ โอ้
เพราะนั้นเขาเป็นเหมือนกับเป็นปรมาจารย์นะครับ
ค่ะ
ฮะ
อืม
ที่ เป็น <laughs> อาจารย์สอนของทุกคน
อืม
มานั่งคุมเองนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้อาจารย์ใหญ่ลงมาคุมเองแล้ว
อืม
ก็
อืม
ค่ะ
ต้องดูสถานการณ์ต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าเราเห็นชัดเจนแหละว่าเวลาเราพูดถึงเรื่องของการเมืองความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ยนาทีนี้เนี่ยมันดูเหมือนกับว่านาโต้เองจะไม่ใช่พันธมิตรทางด้านความมั่นคงที่ใหญ่โตและแข็งแกร่งที่สุดในโลกอีกต่อไปละ
อืม ค่ะ
อืม
อืม
แน่นอนถึงแม้ว่าอีกความร่วมมือหนึ่งอย่างเช่นที่กำลังจะมีการประชุมสุดยอดผู้นำเกิดขึ้นในวันที่4กรกฎาคมเนี่ยนะครับแล้วก็เลือกวันที่4กรกฎาคมด้วยนะฮะ
ฮะวัน Independence Day
กรกฎาคมคือวัน ชาติสหรัฐถูก
ฮะ
ค่ะ
ต้องไหมครับ ในขณะที่องค์การความร่วมมือเซี่ยงไฮ้เนี่ยก็จะประชุมกันผ่านระบบออนไลน์ที่ประเทศอินเดียนะครับซึ่ง องค์การความร่วมมือเซี่ยงไฮ้เนี่ยเป็นใครบ้างนะครับ
อืม
คนที่อยู่ในองค์การความร่วมมือเซี่ยงไฮ้เนี่ยณปัจจุบันนี้มีอยู่7ประเทศนะครับ7ประเทศนี้ก็แน่นอนนะครับจีนรัสเซียคีร์กิสถานทาจิกิสถานอุซเบกิสถานนะครับแล้วก็ เพิ่มเติมขึ้นมานะครับก็คือปากีสถานอินเดีย โอ้โหลองนึกภาพนะครับว่านี่เรากำลังพูดถึงประเทศซึ่งมีทองคำ
อืม
อืม
มีก๊าซธรรมชาติมีน้ำมันดิบนะครับมียูเรเนียมมีสินแร่เหล็กสินแร่ทองแดงสินแร่เงินมากเป็นระดับหนึ่งอันดับต้นๆของโลกนะครับ
อืม
อืมแล้วมีนิวเคลียร์ด้วยเปล่าครับสี่ประเทศนี้รวมกัน
เรากำลังพูดถึง แน่นอนครับแล้วก็รัฐเหล่านี้เป็นรัฐ nuclear state ถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นจีนอินเดียปากีสถาน
อืม
รัสเซีย
อืม
และการประชุมครั้งนี้เนี่ยที่ทุกคนจับตามองมากเป็นพิเศษก็คือจะมีการรับสมาชิกเพิ่มอย่างเป็นทางการขึ้นมาอีกหนึ่งประเทศนั่นก็คืออิหร่าน
โอ
อืม้นี่ก็นิวเคลียร์อีก
อันนี้ก็เป็น nuclear state อีกถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
อืม
ถึงแม้ว่า SCO เนี่ยจะไม่ได้มีกองกำลังเป็นของตนเองนะครับแต่ว่าแล้วก็ไม่ได้มีมาตรา 5 เหมือน NATO ที่บอกว่าเมื่อ
อือฮึ
ใครก็ตามเป็นศัตรูกับประเทศสมาชิกใดประเทศสมาชิกหนึ่งเนี่ย ที่เหลือก็เท่ากับเป็นศัตรูกับเขาหมดทั้งหมดนะครับ ตัวของ SCO ไม่ได้มีบทบัญญัติแบบนั้นนะครับแต่ว่า
อืมอืม
อืม
SCO เนี่ยจะเปรียบเสมือนกับ ความร่วมมือที่เน้นในเรื่องของการแลกเปลี่ยนข่าวกรอง
อืม
ไอ้การแลกเปลี่ยนข่าวกรองเนี่ยครับมันเป็นหัวใจสำคัญของความมั่นคงณปัจจุบันนี้
อืม
อาวุธยังน้อยกว่านะครับเมื่อเทียบกับ
ค่ะ
ความสำคัญในเรื่องของการแลกเปลี่ยนข่าวกรองนะครับเพราะว่า
อืม
อืม
อย่างที่เมื่อกี้นี้เราคุยกันใช่ไหมครับ ข่าวกรองที่เกิดขึ้น ฝั่งโลกตะวันตกเองเนี่ยได้รับการรับทราบข่าวไปก่อนหน้าหลายวันเลยนะครับว่า
อืม
จะเกิดเหตุการณ์ที่มีการปล่อยข่าวว่าจะเกิดขบฏในรัสเซีย
ค่ะ
อืม
แล้วพอรับข่าวไปก็เห็นไหมฮะออกข่าวกันใหญ่เลยว่านี่เห็นไหมเรารู้ล่วงหน้าโน่นนี่นั่น
อ่ะ
อือฮึ
ถูกต้องไหมครับ
อืมฮะ
ค่ะ
อืม
เออ
ถึงขนาดมีการส่งแอนโทนีบลิงเคนไปเจอกับจีนเพื่อที่จะบอกว่าช่วย
อา
โหย
ห่างจากเหตุการณ์นี้ก่อนนะอย่าเพิ่งเข้ามาแทรกแซงเหตุการณ์นี้นะ
อาจารย์ อาจารย์ต้องมาต่อแล้วล่ะครับมันหมดเวลาแล้วอ่ะ
ค่ะ เรื่องความมั่นคงกับการเมืองระหว่างประเทศนี่มันเป็นประเด็นที่พูดเท่าไหร่ก็
ใช่ ก็มันเมื่อนั้น
มันเมื่อนั้นนะคะอาจารย์ถ้าหากเป็นไปได้ขอ
อ๋อ
ใช่ครับ
อนุญาตเป็น
ยิ่งกว่าหนังครับความชีวิตจริงยิ่งกว่าหนังฮอลลีวูดแน่นอน
ชีวิต
ค่ะ
ครับ
ต้องติดตามตอนต่อไปวันพุธหน้านะครับคุณผู้ฟัง
ขอ ค่ะ อาจารย์คะวันนี้ขอบพระคุณอย่างยิ่งนะคะสวัสดีค่
ครับ
สวัสดี
ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ